การพูดรายงานการศึกษาค้นคว้าจากการฟัง การดู และการสนทนา การศึกษาค้นคว้าจากการฟัง การดู หรือการสนทนา เป็นการรวบรวมข้อมูลความรู้และความคิดวิธีหนึ่ง นอกเหนือจากการอ่าน ก่อนจะนำสิ่งที่ได้จากการค้นคว้ามาพูดรายงาน จำเป็นต้องจดบันทึกรายละเอียด ซึ่งอาจเขียนเป็นหัวข้อ พร้อมรายละเอียด และเขียนรายงานจัดทำเป็นรูปเล่ม ตามแบบที่ครูกำหนด การจดบันทึก สาระความรู้ที่จำเป็นต้องจดบันทึกจากการฟัง การดู หรือการสนทนา มีดังนี้ หนึ่ง สรุปสาระสำคัญของเรื่องให้ครอบคลุมและครบถ้วน ตามเรื่องที่ศึกษา ค้นคว้า อาจบันทึกรายละเอียดที่จำเป็น สอง เรียบเรียงเนื้อหาตามลำดับความสำคัญก่อน หลัง เพื่อให้เข้าใจง่าย ไม่วกวน สับสน สาม เสนอความคิดเห็นเพิ่มเติมว่าได้ข้อคิดอะไร จะแนะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์อย่างไร สี่ จดบันทึกแหล่งที่มา เช่น ฟังจากที่ใด เรื่องอะไร ใครพูดเมื่อไร หรือไปชมอะไร ที่ใด เมื่อไร และอื่นๆ ห้า อาจเขียนเป็นรายงานตามแบบที่กำหนด เช่น มีคำนำ สารบัญ เนื้อเรื่อง แหล่งที่มา และอื่นๆ เปิดหน้าต่อไปนะครับ การพูดรายงาน หลังจากได้ความรู้ ความคิด จากการค้นคว้า และมีการจดบันทึก หรือเขียนรายงานเรียบร้อยแล้ว จึงนำเสนอให้ครูและเพื่อนฟัง มีข้อควรปฏิบัติ ดังนี้ หนึ่ง เตรียมตัวพูดรายงาน เช่น กำหนดหัวข้อที่จะพูด เรียงลำดับความสำคัญเพื่อให้เข้าใจง่าย กำหนดสื่อที่ใช้ประกอบ และควรทดลองสื่อก่อน เพื่อไม่ให้เกิดปัญหา กำหนดวิธีการนำเสนอ เช่น พูดอย่างเดียว พูดโดยใช้สื่อประกอบ แสดงหรือสาธิตประกอบ และอื่นๆ สอง แบ่งเวลาให้เหมาะสมกับความสำคัญของเรื่อง มีเวลาสำหรับเกริ่นนำ เสนอเนื้อหาที่เป็นสาระสำคัญ เสนอข้อคิดที่เป็นประโยชน์ สรุปความรู้ทั้งหมดที่ได้และควรมีเวลาให้ผู้ฟังซักถาม สาม เปิดโอกาสให้ผู้ฟังมีส่วนร่วมตามความเหมาะสม เช่น การซักถาม การแสดงประกอบ การทดลอง และอื่นๆ สี่ ใช้ภาษาพูดให้ถูกต้อง ชัดเจน และสุภาพ พยายามเน้นจุดสำคัญ เพื่อให้ผู้ฟังตื่นเต้น ติดตาม และประทับใจ การพูดแสดงความรู้ ความคิด การพูดแสดงความรู้ความคิด เป็นการถ่ายทอดความรู้ ความคิดของตนเอง ให้ผู้อื่นเข้าใจ เพื่อให้เห็นคล้อยตาม สนับสนุน หรือโต้แย้ง การพูดที่จะทำให้ผู้อื่นเข้าใจนั้น ผู้พูดต้องรู้จักลำดับเหตุการณ์ในเรื่องที่พูดได้เป็นอย่างดี และมีข้อควรปฏิบัติ ดังนี้ หนึ่ง ต้องเข้าใจเรื่องที่จะพูดเป็นอย่างดี สอง จัดลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังให้มีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กัน สาม อธิบายแต่ละเหตุการณ์ให้ผู้ฟังเข้าใจแจ่มแจ้ง ชัดเจน สี่ สอดแทรกข้อคิด ข้อสังเกตที่น่าสนใจซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องที่พูด ห้า ใช้ภาษา น้ำเสียง จังหวะท่าทางในการพูดได้อย่างเหมาะสม เพื่อทำให้ผู้ฟังสนใจ หก สรุปเรื่องที่พูดในตอนจบอีกครั้ง เพื่อย้ำความเข้าใจ ก็จบนะครับสำหรับบทนี้ก็อยากจะให้น้องๆทำความเข้าใจกับเนื้อหาทั้งหมดของบทนะครับ และถ้าน้องๆชื่นชอบคลิปที่ครูทำนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่น้องๆจะได้ติดตามคลิปต่อๆไปของครูได้อย่างทันท่วงทีสำหรับวันนี้พบกันเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ